ค่ำคืนเงียบสงัดในป่าลึกของประเทศไทย เสียงจักจั่นร้องแข่งกับลมหอบเย็นพัดลอดใบไม้ กลิ่นดินชื้นจากฝนตกใหม่ยังคงอบอวล ทหารหนุ่มก้มลงแตะร่องรอยรองเท้าศัตรูที่ยังสดใหม่ หัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะทะลุอก สายหมอกคลี่ตัวคลุมพื้นดิน เงาต้นไม้บิดเบี้ยวราวกับร่างคนกำลังซ่อนตัว เขายกกล้องส่องทางไกลขึ้น สายตาสั่นไหวจากความมืดที่บดบังทุกสิ่ง แสงไฟวาบหนึ่งปรากฏห่างออกไป เสียงพูดเบาๆแว่วมา ไม่ใช่ภาษาไทย เป็นภาษาต่างชาติที่เย็นชาและแปลกหู เขากดตัวลงไปกับดิน กลิ่นโคลนและหญ้าฉ่ำน้ำฝังแน่นเข้าจมูก กิ่งไม้หักใต้ฝ่าเท้า เสียงดังเพียงเล็กน้อยแต่กลับสะท้อนดังก้องในหู เขาหยุดนิ่ง ลมหายใจติดขัด ราวกับแม้แต่เสียงหัวใจอาจเปิดโปงที่ซ่อน เงาสามเงาเคลื่อนเข้ามาใกล้ ปืนในมือเขาสั่นเล็กน้อย เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม เสียงรองเท้าทหารข้าศึกย่ำบนใบไม้ แต่ละก้าวใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขามองเห็นหน้าศัตรูชัดเจนในแสงไฟฉาย ดวงตาคมกริบกรามแข็งตึง สายตาพวกนั้นกวาดหาที่ซ่อน เสียงกระซิบเป็นสัญญาณบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ หัวใจของเขากำลังจะหยุดเต้น ทันใดนั้นแสงไฟสาดตรงมาที่ใบหน้าเขา เสียงปืนถูกง้างเตรียมพร้อม ทุกอย่างหยุดนิ่งราวกับเวลาแขวนอยู่กลางอากาศ กลิ่นดินชื้นยังคงแรงขึ้น ลมพัดหอบเสียงหวีดของสัตว์กลางคืน เขาไม่รู้ว่าควรลุกขึ้นสู้หรือฝังตัวอยู่กับพื้น ความเย็นเฉียบของเหล็กปืนแตะใกล้ศีรษะ ดวงตาเขากระตุกไหว และภาพเงาศัตรูเริ่มขยายใหญ่ขึ้นตรงหน้า เสียงหายใจของเขาหนักอึ้ง อกกระเพื่อมขึ้นลงอย่างควบคุมไม่อยู่ แสงไฟฉายส่องใส่ดวงตาจนแสบ ทุกอย่างรอบตัวพร่ามัวไปหมด เสียงตะโกนสั้นห้วนดังขึ้น ศัตรูชี้ปากกระบอกปืนใส่ แสงเหล็กเย็นวาววับตรงดวงตา ความเงียบขมึงครึ้มปกคลุมเหนือหัว เขาได้ยินเสียงใบไม่ไหว อีกเสียงหนึ่งจากความมืดด้านหลัง ไม่ใช่เสียงศัตรู แต่เป็นเสียงที่เขาคุ้นหู เพื่อนร่วมรบกำลังใกล้เข้ามา หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด มือกำปืนแน่นจนเส้นเลือดปูด กลิ่นดินชื้นผสมควันไฟจากค่ายศัตรู ลมหายใจร้อนเผาสะท้อนอยู่ในอก ดวงตาศัตรูเบิกกว้าง พวกมันหันหน้าไปทางเงามืดที่ขยับ แสงไฟฉายแกว่งวูบวาบ เสียงปืนกระชากก้องสถานป่า เขาฉวยโอกาสพุ่งตัวไปข้างหน้า ร่างกลิ้งลงในดินโคลน ความเย็นชื้นซึมทะลุชุดทหาร หูได้ยินเสียงระเบิดดังสะเทือนพื้นดิน เศษไม้และดินปลิวกระแทกใบหน้า แสงเพลิงสว่างวาบจนดวงตาพร่ามัว ความมืดและแสงไฟผสานกันจนราวกับฝันร้าย กลิ่นไหม้แทรกเข้ามาพร้อมกลิ่นเลือดคาวจัด เสียงกรีดร้องดังลั่น ร่างศัตรูบางคนล้มลงกับพื้น เงามืดจากเพื่อนร่วมรบโผล่เข้ามาในสายตา แต่แววตาของเขายังเต็มไปด้วยความสั่นสะท้าน มือสั่นจนแทบถือปืนไม่อยู่ เสียงหัวใจดังแข่งกับเสียงระเบิดที่ยังสะท้อนในหู ควันดำหนาทึบปกคลุมไปทั่ว กลิ่นไหม้และเลือดปะปนจนแสบจมูก เพื่อนร่วมรบตะโกนเรียกชื่อเขา เสียงนั้นดังก้องแต่เหมือนเลือนหาย ดวงตาของเขากวาดมองรอบตัว ร่างศัตรูบางคนยังดิ้นอยู่ในเปลวไฟ เสียงกระสุนปืนยังคงดังเป็นระยะ แต่ละนัดฉีกอากาศด้วยความแหลมคม เขาฝืนลุกขึ้นจากดินโคลน เสื้อเปื้อนเลือดทั้งของตนเองและของผู้อื่น สายตาเขาปะทะกับร่างหนึ่งที่กำลังเล็งตรงมา แววตาเย็นชาไร้ความปราณี เขายกปืนขึ้นตอบโต้ ปลายนิ้วแตะไกปืนด้วยแรงสั่นสะท้าน เสี้ยววินาทีก่อนเสียงปืนดัง สายฟ้าแลบแวบผ่านฟ้า สว่างวาบเหนือยอดไม้ ราวกับสวรรค์เองกำลังจับตามอง เสียงปืนลั่นก้อง ร่างตรงหน้างนเงนและทรุดลง เลือดสาดกระเซ็นบนใบไม้สีเขียวเข้ม แต่ความเย็นเฉียบยังฝังลึกอยู่ในอกของเขา เขาหอบหายใจแรง มือยังคงกำปืนไว้แน่น เพื่อนร่วมรบวิ่งเข้ามาข้างกาย แต่แววตาเขายังคงจับจ้องที่เงามืดเบื้องหน้า เงามืดเบื้องหน้าขยับไหว เหมือนร่างบางอย่างกำลังเคลื่อนตัวช้าๆ เสียงใบไม้แห้งกรอบถูกเหยียบดังกรอบแกรบ ความเงียบแปลกประหลาดเข้าปกคลุม เขายกปืนขึ้นอีกครั้ง ดวงตาเบิกกว้างมองทะลุความมืด เหงื่อเย็นหยดลงข้างแก้ม ทุกกล้ามเนื้อตึงแข็งจนแทบขยับไม่ได้ เพื่อนร่วมรบแตะบ่าเขาเบาๆ เสียงกระซิบเตือนให้ระวัง แต่เสียงฝีเท้ายังคงใกล้เข้ามา แต่ละก้าวชัดเจนกว่าครั้งก่อน สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังพงหญ้า เงาร่างค่อยๆโผล่ออกมาจากความมืด เขากลั้นหายใจจนหน้าอกแน่น ความรู้สึกหนาวเหน็บแล่นผ่านสันหลัง เป็นทหารศัตรูที่บาดเจ็บ ร่างเต็มไปด้วยเลือดและฝุ่นดิน แววตาแข็งกร้าวยังไม่ดับ มือของมันกำระเบิดแน่นในกำมือ เขารู้ทันทีว่ามีเวลาเพียงเสี้ยววินาที สายตาทุกคู่เบิกกว้างด้วยความสยอง เสียงหวีดหวิวของลมผ่านต้นไม้ดังสะท้อน และทุกสิ่งหยุดนิ่งในชั่วขณะเดียวกัน เสียงคลิกโลหะดังชัดเจน นิ้วของศัตรูกดลงบนสลักระเบิด ประกายไฟเล็กวาบขึ้นในเงามืด หัวใจเขาหยุดเต้นชั่ววินาทีเดียว เสียงตะโกนดังลั่นจากเพื่อนร่วมรบ ทุกคนพุ่งตัวไปคนละทิศ เขากระโจนลงกับพื้นอย่างแรง ดินโคลนกระแทกเข้าที่ใบหน้า แสงวาบสว่างจ้ากระทันหัน ความร้อนระเบิดซัดกระหน่ำใส่ร่าง แรงระเบิดสะเทือนหูจนเสียงทุกอย่างหายวับ โลกทั้งใบกลายเป็นสีขาวพร่า เศษไม้เศษดินและก้อนหินปลิวกระหน่ำ ร่างของเขาถูกเหวี่ยงไปกลางพงหญ้า กลิ่นไหม้และควันดำเข้าจู่โจมจมูก ลมหายใจขาดห้วงราวกับจะขาดใจ เขาพยายามขยับแขน ความเจ็บแปลบแล่นผ่านกระดูก ดวงตาพร่ามัวเต็มไปด้วยฝุ่นและเลือด แต่ยังเห็นเงาเพื่อนร่วมรบล้มระเนระนาดรอบตัว เสียงร้องโหยหวนของผู้บาดเจ็บ ดังแข่งกับเสียงไฟลุกไหม้ที่กำลังลาม ลมกลางคืนพัดกลิ่นคาวเลือดไปทั่ว เขากัดฟันพยายามดันตัวเองขึ้นจากดิน แขนสั่นจนแทบทรุดกลับลงมา เสียงหูอื้อยังคงกดทับทุกความคิด แต่เสียงร้องเจ็บปวดรอบตัวดังก้องทะลุเข้ามา แสงไฟจากเปลวระเบิดยังลุกโชติช่วง สะท้อนเงาทหารที่วิ่งกระเสือกกระสนหาที่กำบัง ควันหนาทึบลอยวนคล้ายม่านสีดำ กลืนกินทั้งป่าให้จมหายไปในความมืด เขาคลานไปข้างหน้าช้าๆ นิ้วสัมผัสร่างเพื่อนร่วมรบที่แน่นิ่ง เลือดไหลอาบเต็มเสื้อผ้าของอีกฝ่าย กลิ่นคาวคมชัดจนแสบจมูก หัวใจเต้นแรงราวกับจะฉีกอก สายตาพร่ามัวแต่ยังคง พยายามเพ่งมอง เงามืดเคลื่อนไหวอยู่หลังม่านควัน เสียงปืนดังอีกชุดก้องสถานทั้งป่า เขาหยุดนิ่งทันที หายใจตื้นและกดตัวต่ำไปกับพื้น ดินเย็นเฉียบแนบใบหน้า ความรู้สึกเหมือนความตายกำลังคลืบเข้ามาใกล้ทุกขณะ เสียงก้าวเท้าหนักๆกดทับใบไม้ดังกรอบแกรบ สะท้อนชัดเจนเหนือเสียงไฟที่ยังลุกไหม้ เงาร่างศัตรูปรากฏขึ้นกลางม่านควัน ปากกระบอกปืนยกขึ้นช้าๆราวกับเล็งตรงหัวใจเขา เขากัดฟันแน่น มือคลำหาปืนที่หล่นอยู่ข้างตัว นิ้วเปื้อนเลือดสั่นสะท้านแตะลงบนด้าม หัวใจเต้นแรงจนหูแทบดับ ศัตรูขยับเข้ามาใกล้ ดวงตาเย็นชาที่สะท้อนแสงไฟ ควันดำหนาทึบไหลเวียนรอบร่างมัน กลิ่นดินไหม้และเลือดเข้มข้นราวกับหายใจไม่ออก เขากดตัวต่ำกับพื้น รอเพียงจังหวะเดียวเพื่อเอาชีวิตรอด เสียงเพื่อนร่วมรบไกลๆตะโกนเตือน แต่ทุกอย่างรอบตัวเงียบงันราวกับโลกหยุดหมุน ศัตรูหยุดยืนตรงหน้า ปลายปืนยกขึ้นมั่นคงไม่สั่น ดวงตาเขาสบกับดวงตาของมัน ความเย็นเฉียบแล่นผ่านสันหลังราวกับถูกน้ำแข็งกดทับ เสียงหายใจของทั้งสองสั่นสะท้านในความเงียบ เปลวไฟยังลุกวาบอยู่เบื้องหลัง เงาสีแดงส้มเต้นระยับบนใบหน้าของศัตรู สายตาคมกริบราวกับไม่เหลือความปราณี เขากำปืนแน่น ปลายนิ้วไล่ไปจนถึงไกปืน เลือดจากแผลซึมเปื้อนโลหะเย็นเฉียบ ความเจ็บแปลบแล่นผ่านแขนแต่เขายังฝืน เสียงใบไม้ไหวบางเบาดังขึ้นด้านหลัง ศัตรูเหลียวหันไปเพียงเสี้ยววินาที ช่องว่างเล็กน้อยเปิดออกตรงหน้า หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เขายกปืนขึ้นอย่างรวดเร็ว ดวงตาสั่นไหวแต่ไม่ยอมหลบเลี่ยง เสียงโลหะขูดกรอบเบาๆดังขึ้น เวลาราวกับยืดออกเป็นชั่วนิรันดร์แล้วเสียงปืนก็ดังสะท้อนก้องกลางป่า แสงวาบสว่างแล่นฉีกความมืด แรงสะท้อนย้อนกลับกระแทกแขนของเขา กลิ่นดินไหม้ผสมกลิ่นดินปืนพุ่งกระแทกเข้าจมูก ร่างศัตรูงนเงนถอยหลัง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง เลือดสาดเป็นเส้นสีเข้มกลางควันไฟ เสียงปืนยังสะท้อนก้องกังวานในหู เขาหอบหายใจแรง แขนสั่นจนแทบปล่อยปืนร่วง ความร้อนจากเปลวไฟโอบล้อมเข้ามา เหงื่อไหลผสมเลือดลงสู่ดินโคลน ร่างตรงหน้าเซถอยจนล้มลง เสียงกระแทกพื้นดังทุ้มหนัก กลิ่นเลือดสดคอและคลุ้งกระจาย ความเงียบชั่วขณะกดทับทุกเสียงรอบตัว เขาจ้องมองโดยไม่กระพริบตา หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด แสงไฟสะท้อนเงาร่างที่แน่นิ่ง แต่เงามืดยังคงเคลื่อนไหวอยู่ลึกเข้าไปในควันหนา เขากระชับปืนแน่นอีกครั้ง สายตากวาดมองไปในม่านควัน เงาดำเคลื่อนไหวเหมือนสัตว์นักล่า ทุกก้าวช้าแต่มั่นคงเสียงใบไม้แหลกดังกรอบแกรบ ลมหายใจเขาขาดห้วง ควันดำหนาทึบทำให้ดวงตาแสบจนพร่า เหงื่อเย็นไหลลงสู่ริมฝีปากเข้มขม กลิ่นคาวเลือดยิ่งทวีความเข้มข้น เงาร่างใหม่ปรากฏชัดขึ้น เป็นทหารศัตรูอีกกลุ่มที่กำลังบุกเข้ามา ปากกระบอกปืนของพวกมันชี้ตรงมาทางเขา เสียงตะโกนคำสั่งดังแทรกก้องเหนือเสียงไฟ หัวใจเขากระหน่ำรัวเหมือนกลองศึก นิ้วแตะไกปืนแน่นจนเส้นเลือดปูด ความมืดและเปลวไฟผสมกันราวกับนรกบนดิน เขารู้ว่าทุกลมหายใจถัดไปคือเส้นแบ่งชีวิตและความตาย เสียงปืนดังขึ้นเป็นห่าฝนครั้งสุดท้าย แสงไฟแล่นฉีกความมืดกลางป่า ควันหนาทึบเริ่มจางลงพร้อมเสียงกรีดร้องที่ค่อยๆเงียบหาย เขาทรุดตัวลงนั่งบนดินเปียกชื้น ปืนหล่นจากมือกระแทกพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรง ดวงตาเต็มไปด้วยภาพเพื่อนร่วมรบที่ล้มลงรอบกาย สายลมกลางคืนพัดเอากลิ่นคาวเลือดเจือไปกับกลิ่นฝน ต้นไม้สูงตระหง่านยืนเงียบงันราวกับเป็นพยานของค่ำคืนนี้ ความวุ่นวายเมื่อครู่เหลือเพียงเสียงจักจั่นดังระงมแทนเสียงระเบิด เขาแหงนหน้ามองท้องฟ้าที่มีแสงดาวริบหรี่ หัวใจยังเต้นแรงแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว หากเป็นเพราะเขายังมีชีวิตรอด ในความมืดมิดเขาหลับตาลงช้าๆ เก็บภาพและเสียงของค่ำคืนนี้ไว้ในความทรงจำราวกับคำเตือนว่าชีวิตทหารในสงคราม ไม่ใช่เรื่องของชัยชนะเพียงอย่างเดียว แต่คือการมีลมหายใจอยู่ต่อไปจนถึงรุ่งอรุณใหม่